คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดและโรงพยาบาลตากสินมหาราช ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 แก่ประชาชนเข็มที่ 2 ในวันที่ 5 ค่ะ บรรยากาศในวันที่ 5 ของการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เข็มที่ 2 โดยมีประชาชนต่างทยอยเดินทางมารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้า และส่งเสริมการท่องเที่ยวโอท็อปเขตเทศบาลนครแม่สอด เป็นไปอย่างคึกคักและต่อเนื่อง ซึ่งทางนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาราชการปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่จากคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลตากสินมหาราช ออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เข็มที่ 2 ในวันที่ 5 โดยการฉีดวัคซีนให้ประชาชนโดยทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 59 ปี ที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการรับวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้ หลังจากการรับวัคซีนแล้วทุกคนต้องนั่งรอสังเกตอาการเป็นเวลา 30 นาที และต้องโหลด LINE Official หมอพร้อม ประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ต้องการขอรับใบรับรอง การฉีดวัคซีนก็สามารถแจ้งความประสงค์ เพื่อขอรับได้ที่โรงพยาบาลแม่สอดหมายเลขโทรศัพท์ 055 531 229 ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด หมายเลขโทรศัพท์ 055 534 803 ที่คลินิกหมอครอบครัวตึกสีส้ม หมายเลขโทรศัพท์ 062 310 7226 หรือ 062 310 7229 หรือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลในพื้นที่ใกล้บ้านท่าน ส่วนประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเมื่อวันที่ 10 เมษายน ให้มารับเข็มที่ 2 ในวันที่ 5 พฤษภาคม รับวัคซีนเข็มแรกในวันที่ 11 เมษายน ให้มารับเข็มที่ 2 ในวันที่ 6 พฤษภาคม และรับวัคซีนเข็มแรกในวันที่ 19 เมษายน ให้มารับเข็มที่ 2 ได้ในวันที่ 10 พฤษภาคม ตามลำดับที่ศูนย์กลางแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด